โคตรโคตรล้ำอ่ะเราขออัญเชิญเทพผู้แปลภาษาลงมาก่อนนะคะ อิซาบูซิแคงอิซาบูซิคือคือหมายถึงว่าก็บอกแล้วเตือนแล้วไม่ฟังเออเนี่ยว่าอย่าไปจับมันร้อนเห็นปะ Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะพบกับบูมอีกแล้วนะคะใน recap เพลงบวบเพลงบันน้อย <laughs> ของภาษาเหนือห้องเพลงบันน้อยแล้วกันนะคะของกวินดี feat กับ youngohm ฟิกแล้วก็โอมงกะลงปงเอาอีกแล้วว่าเป็นภาษานี้มาอีกแล้วว่าโอ้โหนี่เราจะต้องอัญเชิญเทพปะเนี่ย <laughs> อัญเชิญเทพลงมาก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยแปลท่อนโอมงกะลงปง เอ็ม วี นะทุกคนมีสาวๆนะคะกวินดีมือมือมีภรรยาแล้วนะคะไปจับไปจงไปจับแต่น่าจะขออนุญาตแล้วใช่ไหมแต่ไม่แน่กลับบ้านไปอาจจะโดนผัวได้นะคะผมชอบช็อต youngohm แบบนี้นะดูแบบว่ากวนปั่นอะจริงๆทุกคนใน เอ็ม วี เนี่ยกวนหมดปั่นหมดเริ่ม เอ็ม วี ก็คือเป็นแบบเป็นลงสีก่อนใช่ไหมเป็นทำงานเป็นเถ้าแก่ลงสีนับเงินถ้าเป็นอย่างนั้นเขาเรียกจับกัง <laughs> จับกังแบ่งหามนู่นขนบวบใช่ไหมเป็นขายบวบอย่างงี้ใช่ปะไอตอนที่จันทำงานอังคารทำงานอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกว่าแบบมันน่าเบื่อมากตามระบบเงินเดือนมากแต่พอมันศุกร์กูไม่ทำแม่งเลยกูไปเที่ยวกูปาร์ตี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ปาร์ตี้นะคะสุดท้ายพอวันอาทิตย์ปุ๊บวันจันทร์กูก็ต้องทำงานเองเหมือนเดิม <laughs> ชอบความเต้นแบบว่าเต้นแบบไม่แคร์อะไรเลยอะตอนจังหวะที่กำลังเต้นอะเออเรามาเข้าเนื้อร้องกันเลยไหมชีกระซิบหูว่าบวบบวบบวบชีกระซิบในหัวบวบบวบบวบชีกระซิบในหัวบัวบัวบัวอ๋อมันบวบกว่าแล้วบวบเพลงนี้สิบแปดบวกบวกบวกสเกิร์ตสเกิร์ตนี่คือท่อนฮุกนะแล้วก็ไปท่อนกวินท่อนแรกเลยเนี่ยท่อนเนี้ยที่แบบเหนื่อยจริงๆอะวันจันทร์กูก็ทำงานวันอังคารกูก็ทำงานวันพุธกูก็ทำงานพฤหัสกูก็ทำงานวันศุกร์กูไม่ทำแล้วเว้ยเออกูไปปาร์ตี้ละ She said she wanna บวบบวบ in the benzo คือหมายถึงชีบอกว่าชีต้องการแบบบวบบวบแต่ไปหา benzo benzo คืออะไรที่เที่ยวหรอหรือว่าเป็นเป็นยาอะไรอย่างงี้ป่ะกลุ่มยาอะไรเงี้ยที่ทำให้มีฤทธิ์ต่อประสาทก็คือเมาอยู่อะไรประมาณนี้มาสู่ต่อกันไปทองหล่อ to the condo ก็คือพอไปไปทองหล่อเสร็จแล้วก็ไปคอนโดต่ออย่างงี้ป่ะถึงเวลาผมก็ต้องไปคอมมานโดคอมมานโดนี่คือหน่วยรบนี้ใช่ป่ะหน่วยสวาทไปปาร์ตี้กับสาวๆสวาทลงให้มิดโคตรฟิตอันนี้ไม่ต้องแปลแล้วเนาะโคตรสเกิร์ตพาไปเทิร์น Red Alert Red Alert คือเกมปะเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพลงนี้วะชิมหายอะไรครับเนี่ยอ๋อเออคือที่เขาพูดมาก็คือแบบเหมือนที่เขาอยากจะพูดอะอยากจะพูดพูดไปแล้วคือเกี่ยวอะไรวะเออจริงเกี่ยวอะไรเพราะว่าขนาดเราอ่านเนี่ยเอองงอะไรวะเอาไปท่อนyoungohmนะคะออกออกแล้วก็จับ e t o t lock หมายถึงแบบออกออกแล้วก็แบบจับล็อกจับล็อกงี้ใช่ไหมผัวแม่งเคาะประตูอยู่น็อกน็อกน็อกอ๋อเฮ้ยเออกำลังได้ที่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนเขาก็มาเคาะประตูอย่างงี้ใช่ไหมก็ก็ก็ผัวมันถามว่าเห็นเมียผมหรือเปล่าผมบอกไม่เห็นนะไม่ได้ข่าวเรื่องนี้ส่วนตัวผมนั้นไม่มีอะไรจะกล่าวกลับบ้านมึงไปควายไล่เก่งกูไม่ได้เฮี้ยเหมือนกับไอหีบเหล็กแต่ตอนที่เมียมึงบวบกูถือ เอ เค สี่สิบเจ็ด คือมันเหมือนคลั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคลั่งแล้วก็ถือปืนไปด้วยแล้วก็ผู้หญิงก็กำลังทำอะไรอยู่อย่างงี้อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บ จัดกันเสร็จเดี๋ยวพาไปแดกมามีเป็ดไม่พาเขาไปที่หรูๆหน่อยหรอไปมามีเป็ดอร่อยอย่างงี้ใช่ไหมอืมๆได้เกิดมาเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal คือผมมาเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่อาชญากรไม่ใช่แบบฆาตกรอะไรอย่างงี้นะสมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical ก็หมายถึงว่าสมองผิดปกติจากสารเคมีเนี่ยนะคะถ้าเกิดผมทำคุณปวดหัวจนทนไม่ไหวผมมีไทลีนอลแล้วก็มีนะไทลีนอลซาร่าขอโทษที่ทำให้เธอร้องอ้ออ้อฟิกเนี่ยฟิกนี่แบบอือหือเธออยากให้กูเอาจุดๆๆไปถูหน้าขอไม่พูดแล้วกันนะก็รู้อยู่นะว่าแปลว่าอะไรเธอชอบคาวๆแบบทูน่า กูตามเลือดมาปิรันย่าก็เธอเสือป่าแบบพูม่าไอ้พูม่าใช่ไหมเป็นเสือป่าเธออยากจะบวบอยู่บนเฟอร์รี่อยากจะไปแม่งทุกปาร์ตี้อยากจะชิลกับเซเลบริตี้นั่นแหละอยากไปทุกปาร์ตี้เลยค่ะฉันอยากจะแบบว่าไปเจอกับเซเลบเซเลบทั้งหลายกูเอาตูดเธอมาตีกูอะทำตูดเธอเด้งกูเอาตูดเธอมาเขี่ยบุหรี่อุ้ยนี่โหดละโอเคกู list จัดสาวๆเขาอยากได้พิกัดกู list แล้วตอนเนี้ยอ๋อส่งพิกัดส่งโลมาให้หน่อยเดี๋ยวไปหานะคะพาเธอมานั่งดู Pornhub ก่อนที่เธอจะเผลอหลับเอาดู Pornhub แล้วหลับด้วยเหรอ bad bitch แม่งต้องมาคุกเข่าขอกูแต่งงานเพราะกูเย็ดเธอแปดถึงสี่โมงอึดเนาะ โหดร้ายอ่ะฟิกจบไปแล้วนะต่อไปนะคะโอมงกะลงปงเราขออัญเชิญเทพผู้แปลภาษาลงมาก่อนนะคะ โอเคประทับร่างละมาเรามาแปลท่อนนี้กันรวบรวบบวบบะจวบบะซัมปุยอันนี้เนี่ยเขาอะต้องการแบบจะเอามานอยเนี่ยมาทำแกงนะคะแล้วแบบเขาอยากให้กินให้สำลักไปเลยสับบะปรุปะสระคะรังพุทธก็หมายถึงว่าเขาต้องสับบะนอยก่อนให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนที่เขาจะต้องเอาแบบไปต้มให้เดือดบุ๊บบุ๊บบุ๊บอย่างนี้สับปะลุงคิซิกคือปัดสะคะชะมะทุย อ่านยังเพี้ยนเลยกู <laughs> ก็แบบพอเขาหลังจากที่เขาสับแล้วเขาก็ต้มพอต้มเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเคี่ยวเคี่ยวให้แบบว่ามันนอยมันได้รสชาติขึ้นมานะคะให้มันแบบให้มันใน ให้ <laughs> มันโยมอ่ะบ้านบุมเรียกอะไรวะเฮ้ยภาษาไทยเรียกอะไรวะเฮ้ยอองไม่ช่วยขนาดภาษาไทยเรียกอะไรวะให้มันได้ที่อ่ะเอาละเออช่างมันเถอะกำมาซักจึ๊บออกพอหลังจากได้ที่เสร็จใช่ไหมเขาก็กำกำหม้อเนี่ยที่ต้มบวบต้มมะนอยเนี่ยเอามาวางไว้นะคะแล้วก็ปล่อยสักพักให้มันเย็นแต่ถ้าบักจักฮึเฮ้ยอย่าเพิ่งไปจับมันนะเพราะตอนนี้มันร้อนมากเดี๋ยวไม่งั้นมาจับแล้วมันจะเฮ้ยอย่างนี้เลยมันจะร้อนนะคะทุดะบะจับอะอ่ะเห็นไหมพอเตือนไม่ฟังแล้วไปจับปุ๊บมันก็เจ็บอะอย่างเงี้ยอิซาบูซิแคงอิซาบูซิคือคือหมายถึงว่าก็บอกแล้วเตือนแล้วไม่ฟังเออเนี่ยว่าอย่าไปจับมันร้อนเห็นปะอาซาบุคะคะละตามุงบอกว่าเออพอละจับได้เสร็จหมดแล้วใช่ไหมก็ไปเอาใส่จานนะแล้วก็ไปกินกันนะคะโคตรโคตรล้ำอ่ะนี่มันกั่นจริงๆแล้วก็นี่อัญเชิญเทพลงมาเลยนะโอเคเพลงนี้จบไปแล้วนะคะคือเป็นเพลงที่กั่นออกมาจากความรู้สึกของเรานะคะความหมายที่เราแปลเราตั้งใจมากฟังกันเยอะๆด้วยนะคะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย